บทสรุปก็คือการที่ท่านคิดเป็นเพื่อนกันตลอดไปมันไม่มีทาง work
งั้นเปลี่ยนอย่างนี้เลยขอลองแบบแฟนเลย
อ้าวทุกคนเลิกกอง
โอ้ยพี่เล่นเนียนมากเลย วันนี้ผมขอเลิกเร็วหน่อยนะเจ๊ ผมต้องไปถ่ายคุณชายท่าน้ำนนท์ต่อ
เฮ้ย หยุดกินได้แล้ว เดี๋ยวปูนตื่นขึ้นมาจะทำยังไง
โอ้ยโดนยาเข้าไปอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็สองชั่วโมงอะ ตื่นแล้วใช่ไหม นี่คือแบบจำลองการใช้ชีวิตแบบแฟน
แฟน ถ้าให้เป็นแฟนทำตัวไม่ถูกแน่เลยอะ
ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เราจำลองขึ้นมา
โอเค เอาวะ
Happy Birthday จ้ะเบเบ้
เบเบ้ อ๋อ ชื่อเรียกแบบแฟน อืม darling Darling จ้า ช่วยเทนมเอ้ย เรามาถึงแชมเปญให้หน่อยได้ไหม ท่านท่านท่านอยู่ไหนท่านออกมาเร็วท่าน
อะไรว่าไง
นี่คือสิ่งที่ท่านสร้างขึ้นมาทั้งหมดเลยใช่ไหม คือหมายความว่าผมสามารถ ทำได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ได้ทุกอย่าง
คุณทราย คุณทรายครับ ทรายผมรักคุณ
ใครปล่อยคิวเนี่ยกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลย
ก็อีไม้มันมีถ่ายละครยังไงยะหล่อน ฉันก็บอกกี่ทีแล้วว่าจะกินผู้ชายเนี่ยช่วยมาเทรนกับฉันก่อนช้า
หน้าไม้มาทราย
ฮะ
ทรายผมรักคุณ
หน้าไม้อยู่ข้างล่าง
ผมรักคุณคุณทรายได้โปรดกลับมาหาผมเถอะ
ทรายรักคุณไม่ได้แล้วหน้าไม้ ทรายเป็นแฟนกับปูนแล้ว ทรายจะเป็นของปูนตลอดไป
โอ้มันถึงจะปวดเหลือเกิน ความรักของคุณทั้งสอง มันช่างมั่นคงและงดงาม ผมรู้สึกแย่ ที่ทำให้ความรักของคุณทั้งสองมันแปดเปื้อน ผม ผมผมขอไปทานข้าวเย็นก่อนแล้วกัน
แบบนี้ก็ดีนะท่าน <laughs>
ดูทีวีดีกว่า
เอ พี คิดและสร้างเพื่อชีวิตที่มากกว่า
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเมาซี่ผีเจาะปาก วันนี้ขอเมาส์ข่าวเช้าล่าสุดของนางเอกอักษรย่อทอรอและพระเอกอักษรย่อปอแอบอยู่กินกันอย่างลับๆ แต่ดิฉันว่าไม่น่าจะอยู่กันเฉยๆนะคะ น่าจะหนักไปที่กินกันมากกว่าค่ะ
โอ้ย แค่อักษรย่อแค่นี้คงไม่ใช่คู่เราหรอกมั้ง
ทางรายการก็ไม่อยากจะให้ใครเสียหายนะคะ ก็อยากจะขอใบ้เพิ่มอีกนิดนึงสำหรับนางเอกอักษรย่อทอรอเนี่ยก็ประมาณเม็ดละเอียดละเอียดที่อยู่บริเวณริมชายหาดนะคะ ส่วนพระเอกชื่อย่อปอเนี่ยก็ประมาณเอาไว้ฉาบฝาผนังบ้านนะคะ คงคิดว่าไม่น่าจะเดากันออกกันนะคะ
โอ้ยเมาซี่ ไม่บอกชื่อจริงกันเลยที่บัตรประชาชนไปเลยอะ
แต่ชาวบ้านก็รู้กันหมดแล้วว่าเราอยู่ด้วยกัน แต่เราก็จะพยายามอดทนนะ แม้ว่าเราจะต้องการจากปูนมากกว่านี้ อยากอยู่กินกันแบบสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย อยากสร้างอนาคตของชาติร่วมกับปูน แต่ลูกจะใช้นามสกุลใคร เรารู้ว่าปูนคงไม่ต้องการอย่างนี้ แต่เราก็จะพยายามอดทนให้คนอื่นนินทานะ พ่อแม่เราก็แค่ ไม่ต้องออกไปเดินเล่นแถวบ้าน ให้ได้ยินเรื่องระคายหู สบาย เพื่อปูเราทำได้อยู่แล้ว
ดีมากทราย แล้วก็ไม่เห็นต้องแคร์ใครเลยแล้วก็อยู่กันแบบนี้สบายดีนะไม่เห็นต้องไปแต่งงแต่งงานอะไรเลยมันมันผูกมัดกันเปล่าๆอ่ะนะนะนะ ท่าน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 ออกมาแล้วท่าน
ปูนพูดกับใครอ่ะทรายงงไปหมดแล้วนะ
อะไรอีกเนี่ย
ตกลงผมเอาแบบนี้แหละเป็นแฟนเนี่ย work สุดละ ท่านช่วยทำให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ละ
เอ่อ ยังเหลืออีกแบบหนึ่งนะ ไม่ลองดูก่อนเหรอ
ไม่ต้องอ่ะแบบนี้ลงตัวสุดแล้ว
ปูนปูนคุยกับใครอะทรายงงไปหมดแล้วนะ
ท่านช่วยเปลี่ยนให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมตอนนี้เลยนะเพราะว่าผมจะรีบกลับไปขอทรายเป็นแฟน ไม่งั้นป่านนี้ไม่รู้ทรายกับไอ้หน้าไม้นี่ไปถึงไหนตรงไหนกันแล้วอะเร็ว
ลองดูก่อนมันยังเหลืออีกแบบหนึ่ง แบบคู่แต่งงานอ่ะลองดูหน่อยเด้
เฮ้ย บอกว่าไม่เอาไงพูดไม่รู้เรื่องแล้วไงคู่แต่งงานบ้าบออะไรยังไงผมก็ไม่แต่งงานอยู่แล้ว
อือหือนี่ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
มากกว่าสิ่งไหน
Happy Birthday ค่ะป๊าป๊า
ท่านเราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าผมเลือกชีวิตแบบที่แล้วไปแล้ว
ทุกวัน ผูกพันทุกๆนาที
แม่ นะ
เดี๋ยวเมียจัดอะไรเสร็จจะได้เป่าเค้กกันนะ
มากมากกว่า
เมีย ไม่เล่นเล่นไม่ได้ท่าน ท่าน
กิจกรรมร่วมสนุก ถ้าคุณต้องเซอร์ไพรส์แฟนสาวหรือแฟนหนุ่มแบบในซิทคอม คุณอยากให้แฟนเจอคุณในห้องไหนของบ้าน ร่วมตอบคำถามพร้อมแชร์ให้เพื่อนหนึ่งคน เพื่อลุ้นรับของรางวัล ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี ไทย ดอท คอม สแลช ไลฟ์มอร์